สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการแข่งขัน Shin UA Battle นะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันนะฮะ ของ player สุดเก่งนะครับที่เก่งทั้งโปเกมอนและยูเนียนนะฮะอย่างนักทอยเต๋าดาวตำนานนักถ่วงเต๋าทอยเต๋าตำนานอย่างน้องฟารุฮาโตะนะครับผมกับ deck ไอ้นั่นม่วงครับเจอกับชายผู้เป็นแชมป์โปเกมอนหลายสมัย Fubuki นิคุงครับผมซึ่งมากับ deck Sword Art เขียวนะฮะวันนี้ก็จะเป็นการแปลกหูแปลกตานิดหน่อยนะฮะเป็นการเจอกันของ2 deck ที่เก่งแล้วก็เป็น deck ที่มาใหม่นะครับเพิ่งออกได้มาทั้งคู่นะครับผม จะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับและฝั่งของคุณ Fubuki เริ่มก่อนแล้วครับผมมาเข้า turn ครับแล้วก็ลงเป็นคิริโตะข้อ0นะฮะแล้วผ่าน turn ไปแล้วผม เป็นทางฝั่งของ ฟารุฮาโตะนะครับก็ลงมาตัวแรกครับเปิดผมก็เปิด top 3เรียงได้นะฮะ ลงมาเรียงกองครับ deck สีม่วงจะเป็น deck ไอ้เจ้าสีม่วงจะเป็นที่เน้นการเรียงกองนะครับเพื่อต้องการทำตามเงื่อนไขก็คือต้องการให้ deck เหลือจำนวน20ใบต่ำกว่าเพื่อให้เกิดความสามารถพิเศษนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของนิคุครับ step ไปดันไปข้างหน้าหนึ่งตัวลงชิโน่ลงคิโตะละตีไปเลยครับผม เป็น rate trigger ครับเอาขึ้นมือไปเพราะจี้ไม่พอนะฮะ ทางฝั่งของน้องฟ้าครับผมตอนนี้ มีอยู่2 energy นะครับไปยังไงต่อดี เป็น2เนาะเป็น2ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ นะครับแล้วก็ลงคนเก่งนะฮะตั้งเป็น2G นะครับผม แล้วก็ลงคนลงยืนหน้า3,000แล้วผ่าน turn ไปเลยครับ ทางฝั่งของน้องนิคุงนะฮะตอนนี้ก็ เข้า turn ของนิคุงครับผม3 AP แล้วไปไงต่อดีลงชินอนนะครับผม เข้าสนามนะครับเปิดครอบกอง1ใบแล้วก็ไว้บนไว้ล่างก็ได้และลงยูกิแล้วผ่าน turn ไปเลยครับ และดันนะครับผมดันขึ้นไป1ตัวนะฮะตอนนี้ นะครับน้องปลายังต้องการจี้นะฮะตอนนี้ บนสนามมีเพียงแค่3จี้นะครับ และลงคิริโกะนะครับผมเข้าสู่สนามเปิดครอบกอง2ใบนะครับนำ1การ์ด1ใบไป outside area นะครับที่เหลือไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้นะครับ และ ยังไงต่อดี raid มาแล้วครับผมมาตัว raid ของไอดอลนะครับ คนนี้นะครับผมยูกะนะครับบอกเขาเปิด top กอง5ใบครับเข้าสนามเปิด top กอง5ใบเอาการ์ดติดคุณสมบัติ แอนติก้านะครับผมที่เป็นสีม่วงคอส2หรือต่ำกว่า1ใบนะครับลงมาสภาพ rest นะครับผม เก่งเหมือนบ้า แล้วก็ final ครับผม และไปต่อเลย คนเก่งนะครับผมน้องล่มของเรานั่นเองนะครับบอกว่าเข้าสู่สนามเปิด top กอง4ใบครับสามารถเลือกทิ้งได้1ใบที่เหลือเรียงตามไปชอบ แถมยังมีความสามารถที่บอกว่าหากมันถูก โม่ทิ้งจากกองการ์ดนะครับจะสามารถเอามันขึ้นมือได้ เก่งเป็นบ้า และก็ raid มานะครับผมอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นมานามิครับผม คนนี้ครับมามิมิคนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเมื่อสัตว์โจมตีนะครับผมจะสามารถ โม่กอง2ใบได้และถ้าเกิดว่าโม่ติดแอนติก้านะครับผมจะสามารถลบ 1,000 1ตัวได้ครับผมนะครับ แล้วก็ลบจุดตายแล้วก็ตีเข้าไป1 life ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอีก life หนึ่งครับผม ก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เรียบร้อยครับเป็นโบ2ใบนะฮะตอนนี้ ฝั่งนี้คุงเหมือนจะแย่นะฮะตอนนี้ตามลำบากครับดันชินอนขึ้นไปครับผม ลงคิริโตะอีกใบหนึ่งนะฮะที่ฟอนต์ลาไอ้ระดาขึ้นไปตัวหนึ่งครับผม ลงคิริโตะคนนี้นะครับผมบอกว่าเข้าสนามครับเปิด top กอง3ใบหา GGO 1ใบขึ้นมือครับผมถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมือทิ้งมือ1ใบ และมาเลยไหมคนเก่งของเขา อาจจะเป็น deck ที่ค่อนข้างต้องใช้จี้เยอะนะครับสำหรับสีเขียวสาย GGO นี้เพราะว่าตัวหลักของเขาก็คือคิริโตะนะครับต้องใช้ถึง7 Energy เลยทีเดียวนะฮะแต่ทิ้งไปคิริโตะไปแล้ว final ครับผม deck Action Point กลับมาและลงชินอนครับและ raid ชินอนขึ้นไปเลยครับผม ชินอนคนนี้นะครับเข้าสู่สามคนนี้มี snipe นะครับและ snipe ไปเลยครับผม คนนี้นะครับบอกว่าเมื่อ snipe ครับจะสามารถดูกระสุนของวอล2ใบและสามารถเลือกเรียงตามใจชอบครับผมจากนั้นชี้ไทเติ้ล1ใบบวก 1,000 ครับ ชินอนตีครับ 4,000 นะครับและรับไป1 trigger ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยุยตียูกิตี นะครับไม่มีบล็อกไป1ตัวแล้วผ่าน turn ไปนะครับ ตอนนี้ life เป็น5-5ฮะ เอตาดอครับผม จังหวะนี้นะฮะบอร์ด ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้นแต่ก็ ยังต้องแก้เกมมันอยู่ฮะเพราะตอนนี้บอร์ดเขามี4ตัวบอร์ดของฝั่งน้องฟ้ามี2ตัวนะครับ วันนี้นะครับเช็คหลุมก่อนเลยนะครับว่าติดแลนติก้ากี่ใบแล้วนะครับ ก็ถ่ายถามเทคตามเนื้อเรื่องนะฮะก็เช็คกันดูว่าทำอะไรได้นะครับอย่างนั้นครับเหมือนจะลงมาได้หรอหรือยังไงนะครับ คิดสักครู่นะฮะ และ special ครับผมมายิง1ตัวไปครับลบ เลือก character 1ใบของฝ่ายตรงข้ามใน front line นะครับลบ 1,000 ตามแบนติก้าและขาเราทุก1ใบนะฮะ ก็คือลบยันตายนั่นเองนะครับแล้วก็มาตีโม่2ครับคิโตะหายไปละ1 life ครับผมมาเป็นยูกิครับ active บวก 3,000 ฮะ และบล็อกไปฝั่งลงตี เอาไปอีก1 life นะครับมาครับเป็น color ไม่ลงครับแล้วผ่าน turn ไป ตอนนี้ครับหมู จังหวะนี้นะครับเอ็กตาดอเป็น และดันชนะขึ้นไปครับผม ลงชินอนและ เลดชินอนนะครับผมมา จังหวะนี้ครับผมเขาเคยเป็นสไลด์และตีครับมันมีไปเลยนะครับเปิด2เรียงนะครับหมด1ตัวบวก 1,000 นะครับชินอนตี 4,000 รับ life ไปหนึ่งที่และ Active Trigger ครับ อุ้ย ไลท์ขี้โม้เหมือนกันนะฮะตอนนี้ เด็กขี้โกงไลท์ขี้โม้อีกนะฮะตอนนี้ให้ตายเถอะ จังหวะนี้นะครับตอนนี้ quest ของทางฝั่งของแลนติก้านะครับก็คือต้องการให้กองมี20ใบต่ำกว่าไปมันยังไม่ถึงนะฮะ ลง1ตัวมาลงมาบล็อกก่อนเลยครับเรียกได้ว่าต้องป้องกันบอร์ดไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้โดนทำลายมากเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับนับ deck แล้วครับว่าถึงกี่ใบตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะ และตีครับผมคนนี้ครับเมื่อตีหากไม่มีใครบล็อกจะได้จุดโม่1ใบแต่เขาเลือกบล็อกครับและตี1 life ครับผม final ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะโหเรียกว่า life โบเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะไม่เหมือน life ฝั่งแอนติก้าครับที่โกงเหมือนบ้าเลย และ ลงเป็นคีโตะและมาแล้วครับผมคีโตะข้อ7ครับผมคนเก่งของ deck ครับผมคนนี้นะครับเมื่อเข้าสู่ เมื่อเล่นนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตัวอื่นของเราชนะการต่อสู้นะครับจะกลายเป็น double damage นะฮะและถ้าเกิดว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามนะครับมันถูก target จากความของอีเวนต์ฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือ1ใบเพื่อจะให้มันเกิดเหตุการณ์นี้5,000ขี้โมสุดๆไปเลยครับ special อีกแล้วฮะโอ้โห สุดจริงๆฮะสุดในรุ่นจริงๆครับโหตีไปเป็น special ฮะ วันนี้นะครับลูกเกมเสียเลยฮะโดน special ช็อตนี้นะฮะเพราะว่าคิริโตะครับคือยืน 5,000 เขาจะสามารถป้องกันโจมตีของตัวละคร4,000ตรงข้ามได้ให้มันได้อยู่บนสนามนะฮะเรียกได้ว่า ลงก็ยากแถมโดนการ์ดไปเดียวเคลียร์นี่มันปวดร้าวเกมการ์ดนี้ และ final ครับผมโอ้โห ลงครับอีกหนึ่งใบ เลทตัว double attack มาฮะ ตอนนี้นะครับเหมือนกองจะพร้อมแล้วเนาะ เห็นหน้าเช็คหน้าคิดว่าแล้วน่าจะพอแล้วนะฮะ อาปีทีเดมคำชัวร์นะครับผม ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ากองถึงนะครับจะมีความสามารถในการ double attack นะครับก็คือตีลูกได้ตีลูกครับผมครั้งที่1เท่ากับพันมิตรไป6 wave นะฮะรับ life เลยฮะ และไม่มีอะไรเกิดขึ้นและอีกอะไรรับไปเลยครับผมรับเกมเลยครับผมชนะของไอดอลของน้องฟ้าครับผม นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันนะฮะก็ชัยชนะของไอดอลของน้องฟ้าเนาะก็จังหวะ trigger สำคัญครับเกมนี้จังหวะ trigger จังหวะมือเกมนี้สำคัญมากๆนะครับผมก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ร้านเรานะครับก็มีเกมการ์ดมากมายมาให้เล่นนะครับมันจะเป็น Union Arena Battle นะครับหรือว่าโปเกมอนหรือ One Piece นะครับ ก็ถ้าได้สนใจเกี่ยวกับการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้ที่ร้านของเรานะครับผมร้าน Shin Cafe นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับผมเปิดร้าน 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์นะครับผม นะครับผมท่านใดที่แวะมาดูคลิปนะครับก็ขอกำลังใจนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe วิดีโอนี้นะครับเพื่อให้ เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ